กร เริ่มเลยสิ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะไม่ได้เกี่ยวผมอาร์คซิงเกมแล้วเราอยู่กันในเกม Minecraft นะฮะ และอยู่กับ P ครับ P อเดิร์ P เสดิร์ดทุยคนละ P แล้ว
ผมเป็น ผมเป็นไอ้นี่ใหม่ครับ
พูดใกล้ๆปาก
ผมเป็น เพื่อนใหม่ครับ
ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่าตอนนี้เราก็ทำการตัดไม้ทำลายป่านะฮะ
จะไปไหนครับ อ๋อประมาณสำหรับ
นะฮะ
ไปครับจะให้ครับคุณอา
ครับผม อันนี้เราอยู่กับเพื่อนใหม่อีกคนนึงแล้วนะครับ
ไปนะครับ อืม
ให้พูดพูดดังๆมันจะได้ยิน
เอาไอชิบหายมองไม่เห็นเลย
เอ้ยถ้า
หน้าจอผมมืดเองครับ
อันนี้นะผมก็มาสอนเขาแคชเกมอยู่นะฮะ เออ
หน้าจอหน้าจอ
ได้ยินนะ คนดูจะได้ไม่ต้องแบบว่าเพิ่มไมค์ไปทำหินนะ
คุณคุณผู้ชม อืม
ไป
ทำได้ครับ
เราทำไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ
ทำได้ครับ
ทำแล้วโต๊ะครับโอเคครับของเลย
อ่า ทำได้
ที่ขุดที่ขุดอ่ะครับอีกสักอัน โอเค
ได้
มา อยู่ไหนเอ้ยทางนี้มีหินไหม
ไม่มี
งั้นเดี๋ยวผมขอไปทำการหาหินก่อนนะหาหินทุยไอ้สถานหิน เฮ้ยนี่มันโอ้ หิมะ
ละ
ไอศครีมเด้ทุยมาไอติม
เอา
เอ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
หายไม่เจอหินเฮ้ยไม่เจอหินด้วย
ผมมีความรู้สึกว่าแหลกๆว่ะ
ทำไงดี
ตอนนี้นะฮะก็แหลกมาก
ทำไงดีผมไม่เจอหินอะ
กูบอกให้พูดดังๆหน่อยดิเครื่องมันจะได้ได้ยิน
อุ้ย
ดังๆไปเลยแบบตะโกนเลยอ่าประมาณนี้ ไม่ต้องถึงขนาดไหนก็ได้กูพูดเล่น อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับ
เอาคุณอาเจอเจอหินแล้วเหรอ
เสียงประมาณ เจอหินแล้วฮะเจอหินทุยไอ้สัส
หินนะครับไม่ใช่ไม่ใช่นั่นนะครับ
ไม่ใช่เอาไว้เพ่ของผู้หญิงและผู้หญิงนะฮะที่พวกเราชอบจับต้องกันบ่อยๆนะฮะทุย ตอนนี้นะหน้าจอทำการค้างไปเรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วกูก็หลุดแล้ว ทำการเข้าก่อน
หาเอ้ย
โอ้ครับ ผมหลุดแล้ว ทำการหลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ดูไอ้นี่ดูนาทีที่อัดไปนี่
สิบสอง
สิบสองนะโอเคเอ้ยสองนาที
เอ้ยสอง
สิบสองแล้วบอกกูด้วย
ดู เออผมตกเลยครับ
<laughs> ตกเลข เอ้ยหน้าจอกูดับแล้ว ผมทำการอัดไปได้สองนาทีสามสิบห้าวินะฮะ
ผมตกเลขไปหน่อย
ไป ไม่น่าจะหน่อยแล้วครับ
เยอะเลย ตัวสิบอะ
<laughs> ขนาดนั้นเชียว อ่ะงั้นก็ทำการทำต่อแล้วกัน อ่ะเข้าต่อเลย
ช้าแน่วะ
รอแป๊บสิ อย่าบอกนะมันไม่บันทึกให้อ่ะ กูจะกรี๊ดทันทีเนี่ย ไอ้หัดไอ้หัด เออไม่ทำการพูดคำหยาบมากไปนะฮะ
เร็ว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  อ้าวชิบหายแล้วเข้าผิด
อ้าวชิบหายแล้วไม่ได้ขุดหิน เออ
เอ้า
หินเสือกไม่บันทึกด้วย
เออ
เออตอนนี้นะฮะหน้าจอก็การค้างแล้วโอเค
อ้าว ทำไมผมขาวมันทั้งจอเลย
ค้างทางหน้าจอเลยเหรอ
อ้าวคุณอาเต้นได้ไง
เออกูไม่ได้เต้นนะ กูอยู่ปกติสุขของกูดีฮะ
ฮัลโหล
อ่ะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ
อ้าวอ้าวอ้าวชิบหายแล้ว
ก็จากที่ได้ยินไปตอนแรกนะครับผมก็ อะไรวะ ลืมละอ๋อ เอาคุณพีมา ลอง cast เกมดูมั่งนะฮะ ทำโต๊ะ craft ไปกันหน่อยดิทางข้างหน้าเนี่ยทำโต๊ะ craft ไปกันหน่อย
อ้าว อ้าวทำไมตัวขาแม่มา
ลืม ทำใหม่เลยทำใหม่เลย โต๊ะ craft เรามีอยู่ทุกที่เว้ย
สักวันหนึ่งจะลืมใส่กางเกงในมาโรงเรียนนะ
โอ้ยนี่กู cast อยู่ในโรงเรียนไม่ได้ cast อยู่ในบ้าน cast อยู่ในบ้านกูทำได้ดีกว่านี้เยอะ
อ๋อ
แต่ cast อยู่ในบ้านไม่ cast ทางโทรศัพท์เราจะ cast ในคอมเว้ย ตอนนี้ก็มีโปรแกรมที่แบบว่าจะ
อ้าว
cast ไอ้นี่ จี ที เอ นะฮะ
หลุดหลุดครับ
หลุดแล้วเหรอ คุณพีหลุดแล้ว
ครับโทษทีโทษที หลุดแล้ว
<laughs> เพราะตอนนี้โอ้ยโอ้แหลกมาก
แลกอะไร
ไปกัน สร้างโต๊ะคราฟไปด้วยไม่อยากจะเสียไม้ไม้แท่งสามชิ้นไม่ไม่ไม่ใช่ไม้แท่งไม้ท่อนสามชิ้น
ของคนของคุณอาร์ตบอทเต็มของผมบอทห้าครับ
บอกให้พูดดังๆซิ พูดงั้นมันเบา แล้วคนฟังยังไม่รู้ต้องการตัดไม้ทำลายป่าเอ้ยสร้างโต๊ะคราฟไปกูหน่อยดิ
สร้างแล้วไง
เอ้ยอย่าเล่นนะ เอ้ย ข้ามละสร้างแล้วก็ไม่บอกผมสร้างแล้วก็ไม่บอกผม
ยัง ยังไม่ได้สร้างเลย
เอาโถยสร้างหน่อยดิ
กำลังจะสร้างนี่ไง
คุณเบียบอ่าตอนนี้นะฮะหน้าจอผมแหลกมากผมทำการเดี๋ยวจะทำการรีตัวเกมมันรีเครื่องไงเนี่ย
อ้าว อ้าวสร้างแล้ว สร้างแล้วครับคุณอาร์ต
รู้แล้วครับ ผมจะขอทำการทำเตาอบนะฮะ
แล้วคุณอาร์ตมีหินกี่อันครับ
อ่ามีหินสิบสองนะฮะผมทำดาบได้พอดีเลยนะฮะโอเค
เอาไป
ตอนนี้ผมก็ทำการทำหินช่วยทำหินนะฮะ
ไปเลยครับ
โอ้ยบินได้นะ เดี๋ยวตายหาขึ้นมาเนี่ยเจ้าของเซิร์ฟตายเนี่ย
คุณอาร์ต คุณอาร์ตบินได้ครับคุณอาร์ตบินได
นี่ไม่ใช่คอนเสิร์ตวิตูนะคนไทยจะบินได้ไง
้ เออไม่รู้สิครับ ผมตีตีวัวกัน ชิบหายวัวตีกู
อ้อแหลกๆวัวบ้านไหนตีกู
อ้าว
วัวบ้านมึงนั่นน่ะ
มันจะชนกูดิ อ้าว ตีวัวได้เหนือเฉย
เอาตีวัวมึงได้แครอทหรือไงฮะ ตีวัวบ้านมึงได้แครอท
ครับตีตีวัว
กูอยากจะบ้าตาย
ตีวัวบ้านผมได้แค่หลับ
ทุย อยากจะฆ่าตัวตายนะ
<laughs> แล้วคุณอาร์ตนั่งทำควยอะไรครับ
ไม่ได้ทำควายฮะ นี่นะ
ควยอะไร
ของไม้ฮะเพื่อทำทอสไงฮะนะฮะ
ถ้าหอต่อ
ฮอตบ้านมึงอะครับ
ทำพัน
โอ้ยแหลกๆอะ ไม่ได้เล่นฮอนเว้ย
อะไร
อ่านะฮะก็ตามนั้นแหละ
เอ้าไม่สร้างบ้านในนี้เลยคุณอาร์ต
ไม่เอาฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆก่อนขุดไปยาวๆอะ ตอนนี้ก็ทำการขุดเอาหินไปเรื่อย
คุณอาร์ตโคตรโง่เลยแทนที่จะทำที่คุณหิน
ไม
ไม่
มันต้องใช้หินทำไอ้นี่เตาอบก่อน
่ แทนที่จะทำที่คุณหินเอาอุ้ยไม่ใช่
เอาเอา ทุย เดี๋ยวกลับมาในพักสองนะฮะทุยไอ้นี่มันพักที่เจ็ดแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด เจ็ดแล้วอะเปล่า น่าจะพักที่เจ็ดแล้วนะ แบบว่าผมเล่นนะแต่ว่าไม่ใช่เซิร์ฟเดียวกันตลอดอะ
สมองเสื่อมยังไงครับ
<laughs> ไม่แน่ใจว่ะฮะ
โอ้ถ้างั้น
เอาไม้มาเผาไว้ข้างล่างสิครับใครมีใครมี
ผมไม่มีผมมีแต่ตัว กับควย
ทุย น่ะเอาไม้อะ ขอไม้กระติบอะทุย
เดี๋ยวผมเผาเอง นี่เอาความไม่เผา
เผาเผาเนื้อให้กูหน่อยฮะ หลอดอาหารคุณเต็มหรือเปล่า
ไม่เต็มครับ
ปัญญาอ่อนใช่ไหมฮะ
ตายครับ
<laughs>
ชิบหายแล้ว
อัดได้กี่นาทีแล้วฮะ
เอ่อของผมหก หกนาที เจ็ดนาทีแล้ว
ผม ผมก็คงจะหกเจ็ดนาทีเหมือนกันนะฮะก็ประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวอัดสักสิบสองนาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยหยุดนะฮะ ก็ต้องพูดมากๆแล้วก็เสียงดังๆเอาไว้หน่อยนะครับเข้าใจป่ะ
คุณผู้ชมจะน่ารำคาญกระทืบคอมตัวเองได้
ไม่ไม่หรอก ไม่ อันนี้พวกเราชาวเยาวชนคนแคชเกมนะฮะเราก็ต้องพูดมากเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคนดูเบื่อ
พูดมากนอกเกมก็ไม่ดีโดนกระทืบอีก
<laughs> หนักเลยอะ ตั้งงานหนักเลย ทำการ
เอาเอาท็อตป่ะครับ
ก็ทอดกูทำไปแล้วเนี่ยเอ้าไอ้สัตว์
อยู่นี่เอ้ย
เสือกเอาเอ้าเลิกตีดิ เยาวชนคนตีกันนะ เฮีย
คนปี้กัน
ช่วย อ้าวไอ้ทอดอ่ะโอเคเดี๋ยวกูเผาทอดแป๊บ
เอ้า มึงเอาเนื้อกูไปทำไม
เอาทอดมาเอาทอดมา
มึงเอาเนื้อกูไปไหม
อ๋ออยู่เนี่ย อ่าเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงไมค์เมโลโดนหัวขี้นะทุย อ่ะน้องป้ามาเล่นด้วยอ่ะ
นึกว่าตัวเหี้ย เล่นเหี้ยอะ
ป้ามาเล่นด้วย
นี่มึงอัดเหรอ
อัดอยู่
ไอ้สัตว์จะไปซื้อเฉาก๊วย
เออ
ไอ้เหี้ย
เออไปซื้อเฉาก๊วยดีกว่าเฉาก๊วย
ไปดิไปดิกูซื้อให้
อาร์ตเนื้อกูไว้เหี้ย
เลี้ยงกูหน่อย
ไม่มีตังค์
อ่าไปซื้อให้กูได้ป่ะ
ได้
อ่าสั่งเลยเอ้ยอะไรวะ เรียกว่าอะไรวะ
โอ้แค่นี้มันก็ไม่โดนเหี้ยเลย
<laughs> ไม่ใช่
ระวังเรื่องเล่นเมื่อไหร่เนี่ย
เด็กเสิร์ฟไปซื้อมาดิ
ตัง
โอ้โหมีตังค์ด้วย
ตังพร้อมของ
ไม่เก็บคืนใช่ไหมไม่ไม่แอบลิฟไปใช่ไหม
อ้าว
ไม่
เอาคุณต้องเอาของมาให้ผมไม่ใช่เอาของ
แน่ใจ โอ้ย
ไม่ได้เอาของ
เอาตังมาให้กูแล้วเดี๋ยวกูจะซื้อให้
ทำไมกูต้องให้
เอ้ามึงก็แดก
อ่ะตอนเนี้ย
ใส่รองเท้าขึ้น
โอ้ยพี่ตัวเฮ้ยคุณไทยบินได้อะ
โดนยี่สิบบาทครับ
ใครบอกกูใส่ขึ้น
เฮ้ยมาตั้งไว้ทำไมรอบๆนี้
ไปแล้ว
เฮ้ยตั้งรอบๆนี้ทำไม
ทำไม
โอ้ยตั้งแค่รอบๆอย่างเดียวก็ได้ถูก
ก็โลดิค่ะ
พี่พัดยืนทองหนึ่งทับหนึ่ง
เฮ้ยมันบอกมึงง่อยทองอะมึงยอมอะพี่
ทำไมมึง
อ่านะตอนนี้ก็ได้ยินเสียงน้องไมค์เมโลดี้นะฮะเด็กเสิร์ฟของเรา
หอม
ทำไมมือมึงเปียกจังอะ
นั่นเอง เฮ้ยอย่าตีกูสิ
ไปมึงไปคำน้ำ
เลิกตีกันแล้วอยู่ในตอนกลางคืนนี้ให้ได้ก่อนเถอะ
คำน้ำเยี่ยวใครเข้ามา
แล้วเนื้อกูไอ้เหี้ย
แล้วงานหลอดอาหารเยอะป่ะลดป่ะ
ลดดิ
อ๋อเอามาไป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 รีบเอาไปเลยป่ะหลอดอาหารเยอะลดเยอะขนาดนั้นอะ
กูก็หัวใจก็ไม่เหลือแล้ว
มึงโยซ้อมแล้ว
มาไปซื้อให้กูหน่อย โอ้ย
เราไปกับกูก็ได้
มึงเอาไปทำไม
ตอนนี้น้องปาล์มจะเข้าด้วยนะครับ
กองทัพต้องเดินด้วยตัง
โอ้ยนะ
อ่าสวัสดีกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะพบกับผมน้องปาปาเพลินนั่นเองนะวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft พี อี นั่นเองนะ
พี่อีอ่ะ
เยียบ ตอนนี้นะครับ
เอาไปไปไป
อ่าแล้วครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ ยี่สิบ
นมสดนะเอ้ยสิบบาทพอ
โอ้ยโอ้ยแหลกชิบหายเลย
อย่ามาอุดหนุน
ทนมากเลยอ่ะ
เยอะได้ยิน
เอ้ยน้อง
เล็กไป
น้องอาร์ตส่งไออาร์ต
เอ้าไอ้เหี้ยหลุดนะฮะ
ครับ
อาร์ตอาร์ตส่งส่งไอ้นี่ผมนะเนื้อเนื้อ
ครับ ได้แล้วได้แล้วเอาส่งมาแล้วโอเค
เมื่อกี้คุณ
ตอนนี้หน้าจอผมแหลกมากนะฮะอยากเข้ามาอีกเลยปาล์มมันแหลกมาก
เดี๋ยวผมวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะ
อันนี้รีบทำดาบเลย ใคร
ลาก่อนนะบ๊ายบายครับ
เอ้า แล้วนุ่นใครอ่ะ
กูจะไปกินเฉาก๊วยไปมันเนี่ย
ไอปาล์มเหรอไอปาล์มออกแล้ว
เฉา
กินเฉาก๊วยใครครับ
กินแดก
คุณชอบว่าน้องไมเมโลดี้นะฮะ
พ่ออีไม้ พ่ออีไม้
นะพ่ออีไม้อะ เอ้ยดังไหมแรงไหมป่ะ โอ้ยเอาทอดไปปักให้รอบๆเลยไปอย่าแบบว่าปักจุดหนึ่งอันหนึ่ง มันจะได้ไม่ค่อยจะเกิด
เอ้ยดมปากไอ้เหี้ยมืดทั้งทั้งแถบ
แป๊บมึงสิ
ไม้หดไม่มีเลย
ไม้หดคืออะไร
ไม้สด
อ๋อฟังเป็นไม้หดนะ
ก็ผมพูดผิดไปหน่อย
คือของมือหดจะต้องพูดเลยนะ โอ้ยโอ้ยอะไรตีกูไอตีกูอ่า
เอ้า เออ ใช่
ไอ้ไอ้สัตว์ซอมบี้อ่าเด็ดเลย
ซอมบี้ คุณอาตายแล้วคุณอาตายแล้ว
ทำการปรับแสงก่อนนะฮะ
ผมก็ตายแล้วโอ้ยผมยังไม่ตายแต่ผมลงมาเก็บเวลตายเลย
<laughs> ตายเลย โอ้ยกูเจอดวงตาสไปเดอร์แมนโอ้โห
เอ้า แต่ตอนเนี้ยมองไม่เห็นมืดตึ๊บ
มองไม่เห็นอะไรเลยมืดชะมัดเลย
ทำไมมันช้าจริงเลยไม่อีไม้เนี่ย
เออว่ะ
โอ้มันเพิ่งเดินไปเอาเมื่อกี้ เรียบร้อยดองครับ
เฮ้ยผมได้ยินผมเห็นไปเมื่อกี้นี่
ไปแล้วเหรอ เอ้าไอ้สันกูนึกว่าแบบอยู่ห้องน้ำ
คุณอาครับเรียบร้อย
ครับ ตายดองแล้วล่ะครับ
ไปแล้วไอ้อาร์ต
<laughs> เออตอนนี้นะฮะน้องปลามาเพลินได้ซียูกูไปแล้วนะฮะ
เรียบร้อยครับคุณอาเดี๋ยวนี้ผมดองแล้ว
ตอนนี้นะฮะก็แหลกมากนะฮะ
ผมมองทางไม่เห็นเลย
ผมต้องบอกได้ว่า ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะใครชอบกดไลค์อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะกูดูซียูกูเดทแล้วเนี่ยจบตอนหน้าภาพเดทนะฮะกูไปแล้ว
ลาครับ สวัสดีครับ